สวัสดีครับเพื่อนๆครับ EP นี้ก็มาอีกนะ มาอีก EP หนึ่งที่อยากแนะนำ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษ เพราะอะไร เพราะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของกษัตริย์เราสองพระองค์อยู่ร่วมกัน ก็คือรัชกาลที่ 6 กับรัชกาลที่ 9 เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม ผมจะบอกว่าเวลาเราดูเหรียญเนี่ยเราก็จะดูว่าเหรียญ อะไรที่มัน พิเศษพิเศษขึ้นมา อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ของพระองค์ที่เป็นพระมหากษัตริย์ไทยหรือก็เป็นเชื้อพระวงศ์ท่านอื่นๆเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในบรรจุในหน้าเหรียญเนี่ยนะ อย่างเหรียญนี้ก็เหมือนกันอย่างเหรียญนี้เนี่ยมีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 6 กับรัชกาลที่ 9 ถ้าพูดถึงรัชกาลที่ 6 เป็นยุคที่นะครับนะถ้าไปมองย้อนในประวัติศาสตร์ ยุครัชกาลที่ 6 คือเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะ ข้าวยากหมากแพงจำคำผมไว้นะครับ เพื่อนๆนะเป็นยุคที่เราเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1อ่ะเรามี นะมีทหาร ส่งไปรบช่วยนะครับที่ ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่า เป็นยุคที่ลำบากยุคหนึ่งนะ มีการเอาเงินท้องพระคลังเนี่ยออกมาใช้แบบว่าโอ้มากมายมหาศาล นะครับ เป็นยุคข้าวยากหมากแพงยุคหนึ่งนะรัชกาลที่ 6นะจำไว้นะ นี่คือเหตุการณ์ ที่มันเกิดขึ้นในยุคสมัยของพระองค์ท่านนะครับ คนที่ เห็นเหรียญแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูข้อมูลศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่านะครับในยุครัชกาลที่ 6 มันก็จะมีอะไรเกิดขึ้นมาพิเศษ มีทหารเสือ มีลูกเสือชาวบ้าน นะ และอีกเหรียญนี้ที่ออกมาเนี่ยก็เป็นเหรียญในเรื่องของการสร้างสหกรณ์เป็นการตั้งสหกรณ์ครั้งแรก ในประเทศไทยเรา คำว่าสหกรณ์คืออะไรสหกรณ์ก็คือการรวมกลุ่มกันของประชาชนของพี่น้องชาวบ้าน หรืออะไรแต่มาร่วมตัวกัน เอาเงินมาร่วมกัน แล้วก็บริหารจัดการร่วมกัน ก็เรียกระบบสหกรณ์ โดยการแบ่งผลกำไรให้กับสมาชิก นะนี่คือสหกรณ์คำว่าสหกรณ์ นะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องต่างๆ ที่ผมบอกเหรียญเหรียญหนึ่งมันมีสตอรี่มันมีเรื่องเล่าของมัน นะครับ ประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว แต่ว่ามันก็ควรที่จะต้องเอามา ต่อยอดเพื่อการพัฒนาเพื่อการทำให้การเปลี่ยนแปลงของประเทศหรือการพัฒนาประเทศให้มันดีขึ้น ถูกไหมครับ เพราะประวัติศาสตร์มันไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่มันไม่ดีอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องผ่านอดีตผ่านอดีต ผ่านอดีต อดีตมันก็คือเรื่องที่มันเป็นตัวเตือนใจเรา ถ้าเราอยากประพฤติตนให้มันดีขึ้นอดีตที่มันไม่ดีเราก็อย่าไปทำมัน อดีตที่มันเป็นเรื่องที่เกิดความเจ็บช้ำอดีตที่มันควรจะลืมเราก็ต้องลืมเราอย่าเอาอดีตมาเป็นตัวชี้วัดในปัจจุบัน ครับพระพุทธเจ้าสอนให้เราคิดตลอดว่าเอ้ยอดีตผ่านแล้วก็ผ่านไปอย่าเอาอดีตมาทำให้จิตใจเรา ห่อเหี่ยวหรือไม่มีกำลังใจในการทำหน้าที่ของเราต่อไปในปัจจุบัน นะครับ ลืมไปได้ลืมไป อดีตมันไม่สามารถที่จะไปย้อนกลับให้เรากลับไปทำเหมือนเดิมได้เพราะเวลามันผ่านมาหมดแล้ว ฉะนั้นนะครับอดีตมันก็แค่เครื่องเตือนใจ อะไรไม่ดีเราก็อย่าไปทำ เราอย่าไปประพฤติ นะให้มันลืมลืมไปซะ มันหวนกลับไปทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เราจะต้องตั้งมั่นยึดมั่นในปัจจุบันในขณะปัจจุบันในขณะที่เราเดินอยู่กินอยู่นอนอยู่ ทำอยู่ นี่คือปัจจุบัน คิดดีทำดีก็คือปัจจุบันณปัจจุบันนี้ ส่วนอนาคต มันยังมาไม่ถึงก็อย่าไปคาดหวังก็อย่าไปสร้างวิมานอย่าไปสร้างอะไรมันผิดหวังมามันจะทำให้เราเจ็บใจ น้อยใจ ก็อย่าไปคิดถึงมันเอาปัจจุบันนะปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราคิดดีทำดีเราทำดี สิ่งดีๆมันก็กลับมา ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ นะครับโอเคเพื่อนๆดูเหรียญนี้ก่อน นะเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ นะครับ เพื่อนดูนะครับเห็นไหมฮะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านสองพระองค์นะรัชกาลที่6กับที่9เห็นไหมครับจำเหรียญให้ได้ นะเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ6กับ9นะ เห็นไหม เป็นประเทศไทย72ปีการสหกรณ์แห่งชาติเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เหรียญจะเป็นอย่างนี้นะเหรียญจะเป็นอย่างนี้ นะเพื่อนๆเห็นนะ นะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับคือสิ่งที่ อยากให้เพื่อนได้เห็นนะ อยากให้เพื่อนได้เห็น นะ เห็นไหมครับสภาพต้องให้สวยๆอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมความคมชัดความอะไรอย่างนี้เป็นงานที่ละเอียดนะ งานละเอียดแกะออกมาได้สวยงาม สิ่งพวกนี้ครับที่อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็น ได้รู้นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับโอเค เอาประมาณนี้เพื่อนๆคลิปนี้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆสวัสดีครับ